ขอกล่าวสวัสดีทุกคนอีกหนึ่งครั้งครับ อยู่กันกับช่องหลังเขาbois นะครับ กับคอนเทนต์เปิดคลาส How to เกมม้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ในวันนี้ ซึ่งผมเองก็เหมือนเป็นตัวแทนนักเรียนนะครับ ผมเป็น ที เอ นะครับ เป็นตัวแทนนักเรียนที่จะมาเรียนไปพร้อมๆกันกับคนดูนะครับ นำสอนโดยเหล่าอาจารย์จากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ใน Discord เรานั่นเองนะครับ ทั้งสามท่านนะครับ คุณนัท คุณคอน แล้วก็คุณปาล์มนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เชียร์กูมันเป็นที เอ เลยนี่หว่านะครับ อาจารย์ก็กล่าวสวัสดีนิสิตทุกคนแล้วนะครับ นะ วันนี้ก็จะเริ่มกันด้วย Talk Patch กันก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือไทชินเข้านะครับ narita taishin ตัวอวยผมนะครับ จะเข้าในอีกสองวันนี้ ก็คือเขาบอกวันที่สามสิงหาแต่คือสี่เช้าของบ้านเรานะครับ มาพร้อมกับ card support อะไรครับ อันนี้
การ์ด power ครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้น่าสนใจใช่ไหมคือแบบถ้าให้พูด
Power
อ่า
ถึงว่า อะไรน่าเปิดคือแค่ไทชินอย่างเดียวเลย
ถ้าถ้าเดือนนี้ตัวการ์ดไม่มีข้ามได้หมดเลย ยกเว้นว่าเราจะเปิดบท super creek
อื ม yeah
อ๋อพูดถึงการ์ด super creek นะ ไม่ได้พูดถึงตัวมานะ
ใช่ไม่ถึงตัวการ์ดเลย
อุ้ยแล้วไอ้ จีดับเบิลยู
อืม
Celebration Hijack นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ Golden Week ครับ
มันคือ Golden Week ของญี่ปุ่น
ช่วง Golden Week อ่ะ
ใช่ใช่
เอ่อมันก็จะมี quest มาให้พี่ทำเอ่อรู้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะไอ้ quest เนี่ยมันจะแจกเป็นเศษ Gold Chip มาให้ ก็คือถ้าเกิดทำครบอ่ะพี่อาจจะได้ Gold Chip สามดาวแล้วก็เอาไปแข่งลง cm เลย แล้วก็ช่วง
อ่า
Golden Week ช่วงเนี้ยมันจะเพิ่มเอ่อจำนวนการยืมสืบทอดของเพื่อนด้วยปกติเราจะยืมได้วันละสามครั้ง มันจะเพิ่ม max limit มาให้อีกสองครั้งวันหนึ่งก็จะยืมได้ห้าครั้งเลย
โอเค แปลว่าถ้าเรามีน้ำแครอททั้งหมดเนี่ยเราควรจะไป burn ช่วงนั้น
ใช่
เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการที่จะปั๊มม้า เพราะว่ามันก็จะต่อด้วยช่วงของอ่า Champion Meeting หรือว่าโหมด cm พอดี อันนี้อันนี้มันอ้างอิงมาจากที่ญี่ปุ่นหรือว่าที่ญี่ปุ่นมันหยุดตอนนี้จริงๆวะคอน
ตอนนี้เลยพี่ ก็คือมามันเปิดช่วงกุมภามั้ง ก็คือมันก็ไหลมันช่วงเมษาพอดี ก็หยุดช่วงนี้พอดี
อ๋อคือ
อะไรประมาณนี้
มันใช้ชื่ออีเวนต์ว่า Golden Week ซึ่งตอนนี้ไอ้เจ็ดถึงยี่สิบสองสิงหา
ใช่
มันไม่ใช่ Golden Week ที่ญี่ปุ่น มันแค่อ้างอิงจากตอนนั้นที่มันเกมเปิด
ใช่
ตอนนั้นมันคือหยุดปลายเดือนเมษาถึงต้นเดือน
ใช่ ถูกต้อง
โอเค
พฤษภาที่มันหยุดยาว
สำหรับเราเนี่ย Golden Week ของเรานี่แม่งคือสัปดาห์แห่งการปั้นม้าชัดไม่ใช่วันหยุด
อืม ตามนั้น
โรงงานนรก
<chuckles>
อ่ะ ถัดไปคือ New Trainee New Trainee นี่คือม้าใหม่
สนุกสนุก
ใช่ไหม
ใช่เป็นม้าใหม่ครับ
yeah
เป็น Smart Falcon เป็นม้าสนามดิน
Smart Falcon
ถามว่าเก่งไหมเก่งครับ แต่ว่าถ้าเราเพชรไม่พอเนาะแนะนำว่าไปเปิดไทชินก่อนดีกว่า
แต่เพชรเราจะพอได้ครับถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันห้าคนเล่นในดีเดียวแล้วก็ช่วยกันเติมครับรับรองว่ามีทุกตัวครับ
ครับ ผม
<chuckles>
แชร์กันเล่นคนหนึงเล่นวันจันทร์คนหนึงเล่นวันอังคารเออเนี่ยแค่นี้ก็มีทุกตัวละหาแนวร่วมแล้วกันนะ
<chuckles> อย่าง
แล้วถัดไปอะครับไอ
อย่างนี้นี่เอง
หลังจากโหมด cm
จะมี narita taishin
อ๋อไอตัวที่บอกว่าเป็นตัวที่ทำสืบทอดให้กับอ่าไทชินได้ดีอะนะ
ไม่ไม่ไม่ไอ
ใช่ครับ
ของอันนั้นไลอันอันนี้ไบรอัน
เอ่อ เอ่อ ทั้งไลอันกับไบอันน่ะเอ่อมันเป็นตัวทำสืบทอดดีทั้งคู่เลยแต่ตัวไลอันน่ะพี่มันจะแบบเหมาะกับพวกวิ่งแถวหลังมากกว่าแต่ของไบอันน่ะมันจะได้ทั้งวิ่งแถวหลังแล้วก็พวกวิ่งเพสตรงกลางๆอ่ะก็คือมันเหมือนรูดอฟเลยแบบแซงแล้ว
อืม
ulti ก็ทำงาน
โอเค ซึ่งซึ่งไอตัวนี้คือไบรอันไม่ใช่ไรอัน
ใช่
ใช่
โอเค โอเค ชื่อใกล้ ๆ กัน และ support card ที่มาในช่วงนั้นน่าสนใจไหมครับ ก็คือไม่น่าสนใจเหมือนกัน
ข้ามได้เหมือนเดิมครับ
ไอสลีป
โอเค โอเค
เออ
อันนี้ก็แข่งกับ
ไอสลีปได้เลยอันนี้
Winning Ticket Vodka แล้วก็ เทโอ ไม่มีอะไร แล้วก็ปิดท้ายเดือนด้วย อ๋อ ไอชุดเจ้าสาวอะนะ
ใช่ชุดเจ้าสาว
ใช่ที่แต่งงานปิดติง
แล้วก็ตามด้วยอีเวนต์ด้วยเลย อืม สรุปแล้วเดือนนี้ที่น่ากดที่สุดคือไทชิน ถูกต้องไหม
ใช่ครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นตู้คลิก
รองลงมาก็เป็น
อ่าเราลงมาก็เป็นตู้นี้ตู้ Special Creek Super Creek เฮียมึงชอบกูชอบรวมชื่อจังเลยวะเฮีย
super creek
Special Creek Special Week เนี่ย โอเคสำหรับเดือนนี้ก็หมดแล้ว
โอเคโอเค
มีแค่นี้นะครับสำหรับ patch note ของเดือนนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู อันนี้จะมาแบบว่าหนักสมองละ อันนี้เป็นคอนเทนต์สมองบวมเลยก็ว่าได้ครับ Basic Guide Uma Musume นะครับไปะ
ช่วงการเล่นพื้นฐานนะพี่ปกติเราจะต้องคิดเป็น step step เลยว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเราทำอะไรมันถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด